mpm มีรายได้โอ้โหเยอะแยะมากมาย
ครับ
ไปฟังจากเจ้าตัวเลยดีกว่านะครับพร้อมอยู่แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอธิภาบุญประเสริ
โอ้แม่ค้าขายไข่สวยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยฟังฟังฟัง
ฐ
สวัสดีค่ะอธิภาบุญประเสริฐนะคะ ก็อดีตนะคะแม่ค้าขายไข่อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะปลายปี สี่เก้า ก็คือโดยการแนะนำจากคุณรัชดาทิชากรต้องขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าคนนี้ลืมไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเขาคงไม่มีโอกาสยืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะคะ ดิฉันเข้ามาสู่แฮปปี้ปลายปี สี่เก้า เข้ามาโดยที่ไม่ได้เต็มใจมา มาเพราะถูกเพื่อนบังคับมาว่าไม่มาคือเลิกคบ แต่คำพูดของเขามันทำให้เราต้องมาไม่งั้นขาดกันความเป็นเพื่อน มานั่งฟังเหมือนทุกท่านนะคะ ฟังแล้วก็เลยเห็นในเรื่องของโอกาสเลยตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจแฮปปี้ตัดสินใจซื้อปิดตำแหน่งเพื่อที่จะเล็งในเรื่องของประโยชน์สินค้าในวันแรกไม่ได้เข้าใจไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าดีหรือไม่ดี แต่รู้แต่ว่าเขาบอกซื้อเสร็จแล้วให้เชิญคนสองคน เราก็เลยตัดสินใจซื้อแล้วก็คิดว่าเพื่อนอย่าว่าแต่สองคนเลยร้อยคนก็เกินเพราะลูกค้าก็เป็นสิบเพื่อนที่เรียนอีกพี่น้องมันเกินอยู่แล้ว ก็เลยเริ่มทำเป็นเรื่องตามขั้นตอนที่บริษัทกำหนดไว้ พามาพากลับพามาดูดีชอบ มีคนคิดเห็นเหมือนเรามีคนอยากดีอยากได้เหมือนเราทำแบบเนี้ยอาทิตย์แรกนะคะทำสองวันนะทำเฉพาะวันเสาร์และวันจันทร์สามเดือนผ่านไปก็คือทำแค่สองวันนะคะอาทิตย์ละสองวันสามเดือนผ่านไปดิฉันมีรายได้รับไปล้านห้า
โอ้
โอ
มีคน้คิดเหมือนเรามีคนอยากดีอยากได้เหมือนเรามีคนทำแบบเราทำให้ดิฉันเริ่มคิดใหม่ตั้งเป้าหมายใหม่ถ้าแบบนี้อย่าว่าแต่ปีหนึ่งเราต้องได้ละถึงหกล้านตั้งเป้าสามเดือนมันได้มันได้ไปล้านห้าหกเดือนมันต้องได้สามล้านถูกไหมคะสิบสองเดือนคือหนึ่งปีมันต้องได้หกล้านแต่ปรากฏว่าเจ็ดเดือนดิฉันทำสถิติไว้คือสามล้านสาม
โอ้
ช่วงนั้นรู้สึกว่าใจมันมาแล้วปลดหนี้ไปเลยสองล้านหนี้มาจากการลงทุนซ้ำๆซื้อมาขายไปลงทุนเครื่องคัดไข่ตัวหนึ่งห้าแสนรถบรรทุกส่งไข่คันหนึ่งหกแสนเงินผ่อนสองอย่างล้านกว่าบาทลงทุนไข่ทุกวันอีกวันละแสนไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าเอาเป็นว่าสารพัดไข่ขายปลีกขายส่งเอาเป็นว่าทุกคนตีสามตีสี่มารับไข่กับดิฉันเป็นแบบนี้ทุกวันพอมันปลดหนี้ได้สองล้านตรงนั้นดิฉันมองว่าไอ้ขยันผิดที่ทำดูเหมือนว่าดีขายวันละแสนเนี่ยดีมากแล้วไข่เป็นอาหารหลักที่ทุกคนต้องกินเปิดตู้เย็นเจอทุกบ้านเพราะฉะนั้นดิฉันมองว่าขนาดว่าดีแล้วแต่มันเจอที่ดีกว่าดิฉันเลิกไอ้อาชีพที่ว่าขยันผิดที่ทำไปอีกยี่สิบปีมันก็ไม่รวยทิ้งทุกอย่างลง ลงแบบเต็มตัวเต็มเวลาให้เวลาแก่ Happy ในเวลานั้นคือ สิบเอ็ด เดือนทำสถิติไว้คือ สี่ล้านห้าค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเต็มตัวและเต็มเวลาวันนี้มันตอบโจทย์แล้วว่า สิบห้า ปีที่อยู่กับบริษัท Happy มันคุ้มค่าและในสิ่งที่เราตัดสินใจลงทุนและทุ่มเทให้กับเวลา Happy เต็มตัว มันมีเหนื่อยบ้าง มันมีท้อบ้าง ถามว่ามันต้องเจออยู่แล้วแหละสิบห้า ปีที่อยู่มา มันจะแบบไม่เจอคนปฏิเสธ มันจะไม่เจอคนโต้แย้ง มันจะไม่เจอทีมงานงอแง มันไม่มีหรอกค่ะ ทำงานทุกอาชีพมันเจอปัญหาทั้งนั้น แต่ดิฉันมองว่าปัญหาที่ดิฉันเจอ มันเป็นเรื่องธรรมดา ปัญหามีก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ตัด มีอยู่แค่นี้ เพราะเราอยู่กับคน เราทำงาน เราต้อง ทำให้ คนในทีมงานของเราเนี่ย คือเดินตามเรา แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ ดิฉันบอกทีมเสมอว่า คุณไม่ได้เจอคนเดียวหรอก ดิฉันอยู่มา สิบห้า ปี คิดเหรอคะว่าจะไม่เจอปัญหาที่คุณเจอเดิมๆ แต่ดิฉันไม่เคยที่จะเลิกกับมัน เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ดิฉันลงทุนและทุ่มเทกับบริษัท ดิฉันได้คุ้มค่า ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศมาก็ต้องบอกว่า สิบห้า ปีนั้นไปมา สามสิบ กว่าครั้งแล้ว
โอ้
โซนยุโรปก็ไปดูไบ เช็ก สโลวาเกีย ฮังการี นะคะ เกาหลีไปหลายรอบ ญี่ปุ่น นั่นคือสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ไป ได้บ้าน ได้รถ ได้คอนโด ได้ที่ เนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่าที่เราทุ่มเท แล้วยังได้เงินที่ได้ยังส่งลูกเรียนดีๆ จบปริญญาตรีนะคะ แล้วก็เป็นตำรวจหนึ่งคน กำลังจะจบอีกสองคน วิศวะท่าอากาศยาน และก็รัฐศาสตร์จุฬา
อื
นั่นคือ
มแต่ละคน
นั่นคือเงินที่เราได้จาก Happy วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณในสิ่งที่เพื่อนเปิดโอกาสให้ดิฉันได้มาเจอช่องทางดีๆ เลิกขยันผิดที่แล้วนะคะ ขอบคุณบริษัท Happy ที่มีแผนการตลาดทำให้ดิฉันมี นะเงินในกระเป๋าโดยที่ไม่ต้องชักหน้าไม่ต้องถึงหลังเหมือนสมัยก่อนที่ยังไม่เจอ Happy ขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่าน แล้วก็ ขอบคุณสินค้าที่สามารถเอาไปส่งต่อได้ช่วยเหลือคนป่วยให้มีสุขภาพที่กลับมาดี และที่สำคัญคือดิฉันขอบคุณพลังทีมทุกๆคนนะคะ ที่เราเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เราจับมือกันเราไปด้วยกันเคียงข้างไปจนถึงเส้นชัย เหนื่อยบ้างท้อบ้างไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามีพลังชาร์จไฟเราไปต่อกันได้ ขอแค่อย่าล้มเลิกไปเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ก็และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือดิฉันขอบคุณในตัวดิฉันเอง ที่ดิฉันนะคะเห็นโอกาสดีๆ แล้วไม่ปล่อยให้เป็นอากาศหลุดลอยไป วันนี้ขอเป็นส่วนหนึ่งอีกหนึ่งเสียงนะคะ อยากบอกทุกท่านว่าธุรกิจ Happy เป็นจริงได้และทำได้จริงถ้าทุกท่านลงมือทำค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับไทย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ปรบมือให้อีกครั้งให้กับคุณอนิภาบุญประเสริฐ
เอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
เอาอย่างนี้ลุกขึ้นยืนก่อนลุกขึ้นยืนก่อน